รวย
ท่านก็น้อยใจนะ
มือกองมือกอง
ของพอเลยแหละโอ้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พวงมาลัยที่มีแบงค์พันมีไหม มีไหม
มีทรัพย์
โอ้ ต้องการอะไรจากปู่ไหม อะไรนะ
ต้องการงาน ต้องการบ้านต้องการรถ
แล้วจะพาลูกศิษย์มาจำศีลกันช่วงเข้าพรรษา มาจำที่นี่ พามาจำนะ แล้วแต่ว่าลูกศิษย์คนไหนจะสมัครใจมา
โปรดให้ ต้องสารเพียงตานะ นั่งตรงไหน นั่นเลยข้างๆที่รื้อออก
เพิ่นว่าอะไรจำเด้อฟังเด้อฟังฟังเดี๋ยวมาถ่ายทอดกัน
เอาตรงนั้นแหละ จำไว้นะ ต้องทำให้ถูกต้องที่ ต่อไป ไม่แน่ไม่นอน ไหลเงินมาสายน้ำ ไอ้ที่ว่าจะสร้างให้ปู่ขอให้สำเร็จลุล่วง
สาธุสาธุ
อย่าลืมขุดสระน้ำล่ะ
สร้างน้ำเหรอ
สระน้ำที่ปากถ้ำ ไม่ต้องขุดใหญ่
ทำบ่อเล็กๆหน้าถ้ำ
มี
สระน้ำ
มีที่ประกบเป็นไม้อะเป็นไม้ที่ประกบกันไงไม้ติ้วอะ มีไหม
ติ้วเสี่ยงทาย
ที่วัดก็ไม่มีเหรอ เลย อ้าว หยุดได้แล้วนะ ใครอยากมีโชคมีลาภอยากรวยวันรวยคืน มีตังเหรียญบาท มีตังเหรียญ10เอามาให้ปู่ท่านอม แล้วก็เอาคายออกไป ให้เอาไปบูชา เร็วเดี๋ยวเวลาจะเกิน อ้าวของใครก็มาทวงมารับเอานะ แม่สดชื่นจังเลยได้น้ำอม
เอาศักดิ์สิทธิ์ ขอปู่ในฝนจะตกอยู่
ขอให้ฝนตกเยอะๆนะ
ให้ฝนตกในปู่เอ้ย
หนาว อมตังเดี๋ยวจะหมด อมทีละเหรียญส่งให้เขาทีละเหรียญของใครมาส่งให้ ถ้าไม่มีของใครส่งมาให้ปู่นะ
ก็ขอให้ปู่ช่วยลูกหลาน ช่วยหลานแหน่ปีหน้าจะได้ปังๆจะได้มาหาอีก
ได้
ไม่มี ก็ไม่ได้มานะปู่นะ
ไปที่ตำหนัก
คนสี่
ถ้าต้องการไปที่ตำหนัก
ร้อยเท่าพันเท่า
สาธุ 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 แล้วแต่สติปัญญาของใครจะหาเอาเด้อ โชคลาภวาสนา 915
ก็มี วันนี้บวงสรวง รอบเย็นก็มี สวดมนต์พุทธาภิเษก ซึ่ง
สวยงาม
เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันก็มี วันนี้บวงสรวง รอบเย็นก็มี สวดมนต์พุทธาภิเษก ซึ่ง
สวยงาม
เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวัน
แล้วก็ใครก็แล้วแต่ไปเอาพวงมาลัยมา